มีการบอกเมียบ้านข้างนอก
ก็ดูนี่แบบที่สุด
เมียบ้านข้างนอก
เออ
ไอ้นาอย่าบอกว่านาเอาถูกกลัด
มีพี่เนตรพี่สวย
หวาน
น้องนา
นะ เออ
เออ
No, ที่ผมก็ดังที่ผมก็อ๋อ
เออแสดงว่ากุ้งมันไม่ได้ออกออกมาบ่อยเนาะใช่ป่ะ เป็นรอบๆไปเท่านั้น
เออ มันเดี๋ยวเรา
ยังไม่สุกยังไม่สุก
เดี๋ยว
อยู่แล้วยังไม่สุก
นี่นะ
ใส่กันกิน
บามุ
แต่ว่ากินกระทะแรกก่อนไหม
บามุนี่สุดแล้ว
กินให้หมดเอาเอาหมดแล้วก็ใส่ใหม่นะ
ยังไม่สุก
นาละมือจ้ะ
เหรอ
นอนแล้วมึงใส่ไปเขา
เอามือยังไม่สู้
ปล่อยเขาปล่อยเขาเออ
อันนี้อ่ะ เล่อุดรอะไรแบบนี้
เออเออปล่อยเขาเขากินได้เขากินได้ไม่เป็นไร
เล่ เล่ตาเพื่อจะจ่ามาเล่อุดรอ่ะ
เดี๋ยวอีกสักพักเออเดี๋ยวสัก
เล่เวมาเจอกูตะละทอดละ
เดี๋ยวสักพักก็กินไม่ทันหรอก
เดี๋ยวยังมาเลยที่กว่ากว่ากว่านี่
เออมางวดนี้มีกุ้งนะดีนะ
ตาเอียตาเอีย
ใครเอาแก้วมาทำไมเอาหลอดมาไม่ครบ
เดี๋ยวนะ
หลอดไง
คิดว่าหยิบมาของฉันก็
เหรอ อืม ใส่ทุกคนแล้วไหนๆก็มาด้วยกันแล้ว
หนูเธอนะ ที่ตักแล้วปลา เห็นทุกคนตักแล้วก็เลยไม่ตักแล้วพอละ
นี่นี่ให้ดูให้ดูมีน้องนานะวันนี้มีน้องนาน้องเนตรโอ้ย ไอ้ขาไอ้
อย่าให้ออกกล้องมากอายเขาเขา ชวนนุชมาแล้วนุชบอกไม่มา
เหรอ
ชวนแล้วตะโกนไปตรงที่อ่างน้ำเนาะ
แล้วเขาว่าไงเขาเงียบ
ตอนแรกตอนแรกอยากมาไม่ใช่เหรอ
ไอโอบอกไม่มา นุชไม่มาโอเคตะโกนเรียกแล้วอ่ะนุชกินหมูกระทะกัน
ได้
ไอ้ดูดูดูผัวเขาก่อนนะ ไม่ใช่ผัวเรานะผัวเขา
วันนี้เนี่ยเราเนี่ยเออเรื่องเป็นเรื่องร้อนบ้านเนี่ย เออปกุยโอ้ยวันนี้แหละบ้านเนี่ยอันนี้ อันนี้ อ่ะวันนี้นะkita bubar
มันก็สบายสบาย ไม่ต้องไปถึง เจ็ดร้อยนะมัน
นี่วันนี้วันนี้เราไปวัดไร่ขิง
เสียดายตังค์เกินไป
เราได้พระ
วันนี้
ไอ้หลวงปู่ศิลาสี่องค์สี่
หลวงปู่ศิลา หลวงปู่ศิลาหลวงปู่ศิลา เดี๋ยวต้องรอแป๊บนึงรอมันเดือดอ่ะ
แป๊บนึงใกล้แล้วแหละใกล้แล้ว
ไม่เดือดเลย ให้มันเดือดมันจะฟู
ใช่
เอาหุ่นสูงกว่า
เออ
เนาะ
ยังยังยัง
ใจร้อน
ปลาสามมาแล้ว
โอ้ตับยังยังไม่ทันได้นั่นเลยเออ
ยังไม่แข็งเลย
ยังเอาใส่ก่อน โอ้
ใจร้อนนะวะไอ้นี่
นี่ครับติดตามจานมาแล้ว
เออ
ก็เดี๋ยวมา
เดี๋ยวติดใจคราวหน้าต้องไปสวยมาอีกรอบนะ ชวนตัวเล็กมาตัวเล็กไม่ยอมมา
อันนี้เขาเตาแบบใหม่ สมัยก่อนนะแบบเหมือนโบราณน่ะ
โอ้ยใหญ่ ใหญ่กว่าเตาที่เราไปกินสามร้อยสิบเก้าบาทตรงนั้นอีกวันนั้นที่เราไปกินอ่ะเล็กเล็กเล็กกว่านี้
ไม่ ใส่กันทีเดียวหมดเลยว่ะ ไม่เก็บไว้ใส่ด้วยเหรอโอ้ไม่รู้หน้าเราจะได้กินหมูไหมเนี่ย
ได้กินดิ
เอออันเนี้ยสุกแล้ว
ต้มทีเดียวเดี๋ยว
มันมาแล้ว
ต้มอ่ะแต่ว่าถ้ามันเดือดแป๊บเดียวก็สุกไง
เออ มือของรอนานแล้ว
มึงบอกเรานะกูหิวแล้วไม่ไหวแล้ว
เออ
ลงไม่ไหวแล้ว
รอไม่ไหวแล้วใช่ไหม
วันนี้ประจากันนะ
ไฟไม่ค่อยมีด้วยว่ะ
ใช่ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่
นี่ไง เอานี่จิ้มเอาดิ เราน่ะเคลียร์
ตูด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 แล้วตูดแล้วตูดเดี๋ยว
เราน่ะเคลียร์ตลอด
เดี๋ยวไปเอาใหม่เดี๋ยวไปเอาใหม่
น้องชายเราใจร้อนละอ่า
มาฝั่งนี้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  โอเคมาเอาไปเขี่ยไปเขี่ยเดี๋ยวไปเอาอันใหม่ให้
เดี๋ยวแป๊บเนี่ย อ่า เออ เยอะแยะ
เอาไม่เหรอ
เออ เรามาเผื่อเคลียร์นี่แหละ
ไม่เป็นไรหนูไม่รีบหนูนั่งรอให้ทุกคนอิ่มก่อนค่อยกิน ไม่รีบให้หมึกกินก่อนสงสารหมึก
มันยังไม่ร้อนเลย
มันไม่ร้อนไงไฟมันไม่
ยังยังยัง
เราใส่
มาไง
ยัง
หมูไงใส่หมู
คือให้มันร้อนทีเดียวเลยไง
ใส่เยอะ ใส่เยอะกินเยอะ